นี่พูดอะไรดาว
ไม่สงสารลูกหลานบ้างหรือไงกัน
หุบปากคุณซะ
เอาไงดีล่ะอนันดา
แล้วดาจะไว้ใจคนอย่างดาวได้จริงเหรอดาว
ให้มันได้อย่างนี้สิ ฉันบอกให้แกทำอะไร แกก็ทำไม่ได้สักอย่าง
แม่ว่าเราปล่อยให้คนพวกนั้นดิ้นไปเถอะ เพราะยังไงสมบัติทางแม่ก็ต้องตกเป็นของนบอยู่ดี
หนูน่ะเกลียดขี้หน้ามันเข้าไปทุกที